สำหรับในกลุ่ม Quality of Life นะคะก็คือเพิ่มคุณภาพชีวิตแน่นอนค่ะตัว Silent Night นะคะที่ช่วยเรื่องการนอนเราจะมีจุดให้ติดเนี่ย6จุดนะคะก็เลือกตามอัธยาศัยได้เลยนะคะอาจจะเป็นจุดบริเวณขมับด้านขวานะคะหรือบางท่านเนี่ยก็จะสะดวกติดที่เท้านะคะบริเวณระหว่างหัวแม่เท้ากับนิ้วชี้นะคะหรือจะเป็นจุดใต้เข่านะคะบริเวณ แนวกระดูก ด้านข้างของกระดูกหน้าแข้งนะคะถัดลงมาใต้เข่าเนี่ยประมาณ4นิ้วเดี๋ยวคุณครูส้มขึ้นภาพให้นะคะนอกจากนี้ก็จะมีจุดบริเวณตาที่3นะคะบริเวณหลังหู ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะก็จะเป็นบริเวณ ข้อเท้าด้านในนะคะถัดจากตะตุ่มนะคะด้านในก็คือข้อเท้าด้านขวานะคะก็อยู่บริเวณแนวเอ็นร้อยหวาย นะคะก็ทั้งหมด6จุดก็เลือกตามอัธยาศัยได้เลยค่ะตัวต่อไปนะคะ Energy Enhancer นะคะช่วยเพิ่มพลังนะคะแล้วก็ทำให้เซลล์ของเราเนี่ยสร้างพลังงานมาได้ดีมากๆนะคะตัวนี้ก็จะมีจุดให้เราเลือกติดได้4จุดนะคะใน1ชุดนะคะของ Energy Enhancer เนี่ยก็จะมีแผ่นนะคะสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลนะคะจำไว้เลยนะคะว่าสีขาวให้ติดฝั่งขวาของร่างกายส่วนสีน้ำตาลเนี่ยให้ติดด้านซ้ายของร่างกายนะคะจำง่ายๆก็คือขาวขวาขอไข่นะคะทีนี้จุดแรกเนี่ยนะคะเรา ลองติดดูนะคะก็จะมีจุดที่บริเวณ มือนะคะข้อมือนะคะก็คือเหนือแนวข้อมือมาเนี่ยเอานิ้ววางไว้ประมาณ3นิ้วนะคะก็จะมีเป็นจุดตรงบริเวณตรงกลางเนี่ยนะคะก็ขาวด้านขวานะคะน้ำตาลด้านซ้ายจุดที่2อันนี้เป็นที่นิยมมากๆนะช่วยเพิ่มนะคะสมรรถนะของปอดเรานะคะโดยเฉพาะเรื่องของการหายใจนะคะก็จะติดตรงบริเวณ แนวหน้าอกนะคะก็คือบริเวณ ใกล้ๆรักแร้นะคะบริเวณหน้าอกส่วนบนนะคะก็ติด2จุดนี้นะคะจุดที่3ก็คืออยู่ใต้เข่านะคะวางนิ้วลงไปประมาณ4นิ้วนะคะอยู่ถัดจากหน้าแข้งนะคะจะมีร่องๆนะคะติดลงไปด้านข้างกระดูกหน้าแข้งนะคะแล้วก็จุดที่4นะคะก็จะเป็นจุดบริเวณ ข้อเท้าด้านในนะคะตามแนวของเอ็นร้อยหวายนะคะถัดมาจากตะตุ่มนะคะอยู่ด้านหลังนะคะทั้ง4จุดนี้ก็เลือกได้เลยค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ IceWave นะคะตัวนี้ก็ค่อนข้างมีวิธีการในการติดนะคะหลายวิธีทีเดียวนะคะซึ่งครูส้มได้ทำคลิปไว้นะคะตอนนี้มีอยู่ประมาณ3คลิปของเกี่ยวกับ IceWave นะคะลองกลับไปดูย้อนกลับไปดูได้นะคะแต่เอาง่ายๆนะคะ ถ้าเจอขั้นใดที่มีอาการปวดนะคะเราก็จะใช้แผ่นสีน้ำตาลนะคะติดตรงบริเวณที่ปวดนะคะส่วนแผ่นสีขาวเนี่ยเราก็สามารถเลือกติดนะคะตามเข็มนาฬิกานะคะอาจจะเป็นที่ตำแหน่งที่ 12 นาฬิกานะคะ3นาฬิกา9นาฬิกาแล้วก็6นาฬิกานะคะในรายละเอียดเนี่ยลองกลับไปดูคลิปของครูส้มได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีผลิตภัณฑ์ในส่วนของ Aroma Therapy Mist นะคะซึ่งเพิ่งมาเปิดตัวในเมืองไทยเมื่อไม่กี่เดือนนี้เองนะคะก็จะมีตัว Shine นะคะกับ Dream นะคะ Shine ก็จะเน้นในการให้ความสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะในช่วงกลางวันนะคะ Dream ก็จะทำให้เราเนี่ยหลับสบายหลับลึกนะคะในตอนกลางคืนทั้งสองตัวนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการปรับสมดุลของฮอร์โมนเพศหญิงเพศชายด้วยนะคะก็จะทำให้เรามีสุขภาพนะคะที่ดีขึ้นนะคะ ทั้งการใช้แผ่น Phototherapy Patch แล้วก็ Aroma Therapy Mist เนี่ยก็จะช่วยเสริมประสิทธิภาพของ Patch นะคะให้ดียิ่งขึ้น ก็วันนี้ก็ ครูส้มก็เอามาฝากประมาณนี้นะคะแล้วก็คราวหน้าถ้ามีอะไรดีๆก็จะมานำเสนอทุกท่านต่อไปค่ะสุขภาพดีสร้างได้กับ LifeWave ค่ะ